มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้เป็นวันที่เก้าของเดือน กรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบสอง วันนี้เรามาศึกษาในประเด็นที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตหรือเห็นพระพุทธเจ้านั่นเอง ในหนังสือเล่มนี้ในหมวดนี้พระองค์ทรงตรัสไปพูดถึงการที่ผู้เห็นธรรม ได้กล่าวมาหลายตอนแล้วเราจะทำยังไงให้เห็นธรรม อะไรคือธรรม ธรรมก็คือขันธ์ห้านี้เป็นก้อนกรรมเป็นก้อนธรรม ตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจนี้เป็นธรรม นะอันนี้เรียกว่าธรรม แล้วรวมไปถึง มรรคแปดรวมไปถึงสิ่งที่ ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นความยึดมั่นถือมั่น ในกามนะเมื่อวานก็ได้กล่าวไปแล้วพูดถึงกาม กามกามสัญญาสัญญาในกาม นะกามของโลกกับกามคุณ และวิธีออกจากกามนะ วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นนี้ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา เราได้ศึกษามามากมายไม่ว่าจะเป็นมรรคมีองค์แปดเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท เรื่องอริยสัจสี่เรื่องของ ดินน้ำไฟลมเรื่องของขันธ์ทั้งห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ มามากพอแล้ว ในกลุ่มเหล่านี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเราเข้าใจตามความเป็นจริงก็จะเห็นธรรม เห็นตามความเป็นจริงงั้นแหละพระพุทธเจ้าก็เห็นอย่างนั้น แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตก็คือเมื่อเข้าใจธรรม ขันธ์ทั้งห้าไม่ว่าเข้าใจเรื่อง กรรมเก่าเข้าใจเรื่อง ตาหู จมูกลิ้นกายใจ ก็เห็นอย่างนี้พระเจ้าก็เห็นอย่างนี้ ทรงตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็เห็นพระพุทธเจ้า ถ้าอยากเห็นพระพุทธเจ้าในรูปแบบแห่งธรรมะก็เข้าใจธรรมะอย่างนี้นะ พระองค์ได้ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย นะ แม้ภิกษุจักชายสังฆาติ เดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอมากไปด้วยอภิชามีกามราคะกล้า มีจิตพยาบาทมีความคิดดำริแห่งใจใน เป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืม ไม่มีสัมปชัญญะไม่มีจิต เป็นสมาธิ แกว่งไปแกว่งมาไม่สำรวมอินทรีย์แล้วไซ ภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเราแม้เราก็อยู่ไกลจากภิกษุนั้นโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรภิกษุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่าภิกษุนั้นไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรมก็ชื่อว่าไม่เห็นเรา ภิกษุทั้งหลายแม้ภิกษุนั้นจะอยู่ห่างไกลตั้งร้อยโยชน์ แต่ถ้าเธอนั้นไม่มากไปด้วยอภิชา ไม่มีกามราคะกล้าไม่มีจิตพยาบาทไม่มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติตั้งมั่นมีสัมปชัญญะมีจิตเป็นสมาธิ ถึงถึงความเป็นเอกคตา สำรวมอินทรีย์แล้วไซ ภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ใกล้เราแม้เราก็อยู่ใกล้กับภิกษุนั้นโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร ภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่าภิกษุนั้นเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมก็ชื่อว่าเห็นเรา ในการเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะ ก็เริ่มเห็นธรรมธรรมที่ มีโทษมากธรรมที่เป็นไปเพื่อ อกุศลเป็นรากเหง้าของความไม่ดีนะพระองค์ก็ทรงตรัสไปที่ เรื่องของ การที่ไม่ละราคะ ไม่ละโทสะไม่ละโมหะ มีจิตพยาบาทใช่ไหมมีจิตดำริคิดไปในทาง ประทุษร้ายนะ คนเราญาติโยมหลายถ้ามีจิตไปลักษณะนี้แล้วก็มีแต่ คิดจะเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ ฆ่าฟันทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปาก มันเป็นอย่างนี้แหละท่านผู้รับชม เพราะก็แสดงว่ามีสติอันหลงลืม ลืมละหลงลืมละหลงลืมอะไรหลงลืมลม ลมหายใจก็หายใจเข้าหายใจออกก็ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ย สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวเนี่ยก็ไม่มี แล้วก็มีจิตไม่เป็นสมาธิจิตก็แกว่งไปแกว่งมาแล้วไม่สำรวมอินทรีย์อีก พระองค์ก็ทรงตรัสว่า นี่แหละเป็นผู้ไกลจากพระพุทธเจ้า การไม่สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ไกลจากธรรมะไกลจากพระพุทธเจ้าเลยนะ แล้วในเรื่องอย่างเนี้ยพระองค์ทรงตรัสไว้มากมายผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา อย่างเช่น วักกะลิเนี่ย วักกะลินี้เป็นผู้มีศรัทธา พระรูปนี้เอาศรัทธาเป็นตัวตั้งก่อนศรัทธาในไหน ศรัทธาในรูป ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยรูปสวย เสียงเพราะนะ แล้วก็เกิดศรัทธาศรัทธาแล้วก็เลยไปขอบวชบวชแล้วก็อยู่เฝ้าดูแล พระพุทธเจ้าอยู่ติดตามดูรูปของพระพุทธเจ้านะ แล้วก็ไม่สนใจอย่างอื่นเลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธาในรูป นะบางคนก็มีศรัทธาในอิทธิปาฏิหาริย์ บางคนก็ศรัทธาในเรื่องของการฟังธรรม บางคนก็ศรัทธาในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ บางคนก็ศรัทธาในเรื่องของคำทำนายทักทายอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่แต่ว่ากะลิเนี่ยศรัทธา รักพระพุทธเจ้าเพราะชอบในรูปเนี่ยเป็นกามราคะข้อที่หนึ่งเลยพอใจในรูปเนี่ย จนอยู่มาวันหนึ่งพระองค์ทรงเห็นว่า วักกะลิกนี้ไม่สามารถที่จะ ศึกษาธรรมะได้พระองค์ก็ทรงใช้อุบายตำหนิ นะ พอตำหนิแค่นั้นแหละโกรธเคืองแค้นนะอย่างนั้น พระเจ้าไม่โปรดเราแล้วเราก็จะไปฆ่าตัวตาย นะอันนี้ก็เป็นเหตุ น้อยใจจนในสุดพระเจ้าทรงทราบว่าอินทรีย์แก่รอบแล้วก็ ไปโปรดขณะที่กำลังจะฆ่าตัวตาย นะ ก็เมื่อเห็นพระพุทธเจ้ามาก็เกิดความปิติดีใจนะ อันนี้ก็คือเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็เห็นธรรม ในสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ยยังมีพระชนอยู่พระเจ้าเสด็จไปที่ไหน ก็แสดงธรรมที่นั่น เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าก็จะได้เข้าใจธรรมะเห็นธรรมะที่แสดงออกไป อย่างเช่นพระองค์ทรงไปโปรด ชฎิลสามพี่น้อง ชฎิลสามพี่น้องนี่ก็ศรัทธาในเรื่องของการบูชาไฟ บูชาไฟย่างไฟไม่อาบน้ำเอาขี้เถ้าทาตัวอย่างเงี้ย ไฟนี้ไม่ให้ดับเลยเพราะว่าถ้าไฟดับ ไม่ได้อย่างเงี้ย พระเจ้าก็ส่งไปโปรด ไปอยู่ที่ ขอพัก กับชฎิลชฎิลก็บอกเอาไปอยู่ที่ โรงนาคนะโรงนั้นเขาเลี้ยงงู แล้วก็นาคนี้มีฤทธิ์นะ สามารถทำลายใครก็ได้นะแต่พุทธเจ้าไปอยู่ ก็สามารถเอาพญานาคนั้นให้กลายเป็นเหมือนงูน้อยอยู่ในบาตรอย่างเงี้ย พวกชฎิลก็แสดงอิทธิฤทธิ์อีกเหมือนกันเพราะว่ามีอหังการมมังการคือคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่งกาจมีฤทธิ์มีอำนาจเงี้ย มีคนศรัทธาเยอะนะ ก็พระเจ้าก็เลยทรงใช้อิทธิฤทธิ์เหมือนกัน วันนั้นฝนตกลงมาน้ำท่วมหมดชฎิลเปียกน้ำกันหมด แต่พระเจ้าเดินบนน้ำอย่างเงี้ย ในสุดชฎิลก็ เชื่อยอมรับที่จะฟังธรรม แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสเรื่องการบูชานั้น ไม่ใช่ว่าเป็นของไม่ดี แต่ว่ามันเป็นไปเพื่อความ อ้อนวอนมันเป็นไปเพื่อ ความความเพียรที่ หวังผลนะ ผมก็ทรงสอนในเรื่องตบะ ของพระพุทธเจ้านี่แหละเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อ พระนิพพานนะ ชฎิลก็ วางความรู้สึกวางความพอใจในเรื่อง การที่จะกระทำอย่างนั้นเนี่ย ทำไมการบูชาอย่างนั้นมันไม่ดี พระองค์ก็ทรงตรัสว่าก็เมื่อมัน เรามีภารกิจทรงยกตัวอย่างเช่นนะว่าข้ามแม่น้ำเนี่ย แม่น้ำตื้นแค่ เข่าหรือกายืน กายืนกินน้ำได้ก็แสดงว่ามันตื้นมาก บุรุษมีหน้าที่มีกิจกรรมหรือมีกิจการที่จะไป ฝั่งนู้นคือจะต้องไปฝั่งนู้นแหละถึงจะทำกิจกรรมนั้นได้เนี่ย แต่เขาไม่ไป เขากลับอยู่ฝั่งนี้แล้วก็สวดอ้อนวอน ขอฝั่งนู้นจงมาขอฝั่งนู้นจงมานะไม่กระทำ สิ่งที่จะควรกระทำนะแต่มานั่งสวดมนต์นะ พระเจ้าก็ถามชฎิลชฎิลก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะสำเร็จในกิจกรรมนั้นอย่างเงี้ย พระองค์ก็ทรงตรัสนี่แหละการบูชาไฟการย่างตนแล้วก็ ไม่ไป ทำตามธรรมที่เพื่อจะทำให้บรรลุ ตามความเป็นจริงนะ การสวดมนต์อ้อนวอนการขอพรจึงเป็นเหมือน บุรุษที่ขอให้ฝั่งนู้น เข้ามาหาตัวเองนะ อันนี้ก็ทรมานจนในที่สุดชฎิลก็ขอบวชในพระพุทธศาสนา ก็ทรงตรัสเรื่อง ราคะ ไฟไฟคือความ ความรักความยินดีเนี่ยเป็นไฟนะโทสะเป็นไฟโมหะเป็นไฟนะ ทรงแสดงอาทิตย์ ปริยายสูตรสูตรถึงเรื่องความร้อนนะ ชฎิลสามพี่น้องต่อมาก็ได้เป็นพระอรหันต์หมด อันนี้คือเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้เห็นธรรมด้วย มันจะผูกมัดเชื่อมกันนะ พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดเห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นตถาคตผู้นั้นชื่อผู้เห็นธรรม แต่ก็ไม่เสมอไปหรอกเพราะบางคนไปเห็นพระพุทธเจ้าไม่เห็นธรรมก็มี อย่างเช่นตอนที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆมีพราหมณ์ผู้หนึ่ง พราหมณ์นั้นชื่อว่าพราหมณ์หึหึ พระเจ้าตรัสรู้ใหม่เลยจะไปโปรดชฎิล ไปโปรดปัญจวัคคีย์ ที่เมืองพาราณสีนะ ขณะเดินทางไปก็ไปเจอพราหมณ์ผู้นี้ พราหมณ์ผู้นี้เห็นก็อินทรีย์ผ่องใสก็ถามว่า ท่านเป็นลูกศิษย์ของใคร ได้บรรลุธรรมอะไรเนี่ย พุทธเจ้าว่าเราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของใคร เราตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หัวเราะใส่แลบลิ้นใส่ แล้วก็เดินหนีไปไม่ฟังธรรมเห็นไหมฮะ อันนี้แหละ พระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่าเนี่ยเห็นพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ก็ไม่เห็นธรรมเห็นไหมฮะ แต่คนบางคนเห็นธรรมด้วยเห็นธรรมแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้าอย่างเช่นพระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่อง อิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาท อิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทเป็นทางไปของจิต เป็นทางเกิดของรูปนามนะ คือทรงตรัสเรื่องสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป เปรียบเหมือนกันเห็นพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ผู้ใดเห็นเข้าใจธรรมเรื่องอิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาท เข้าใจเรื่องสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีจนสุดทาง เข้าใจสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีจนสุดทางแล้ว ก็เข้าใจแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็เห็นอย่างนี้ เมื่อมีตา อาหารของตาก็คือรูปนี่ไหมเมื่อมีตาก็จะมีรูป เมื่อมีหูก็ จักมีเสียง ถ้ามีจมูกก็จักมีกลิ่นถ้ามีลิ้นก็จักมีรส ถ้ามีกายก็จักมีเย็นร้อนอ่อนแข็งแล้วก็มีโรคภัยต่างๆนานา ถ้ามีใจความรู้สึกนึกคิดก็จะมี เนี่ยพระเจ้าก็เห็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้อันนี้แหละ ทรงเรียกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ในรูปแบบแห่งธรรมะ ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าแบบมีตัวตน พระเจ้าก็ทรงเห็นอย่างนี้เป็นอาการจิตที่เป็นไปตาม ตามอายตนะทั้งหกนะ เมื่อเมื่อตาเห็นรูปธรรมที่เกิดจากตาที่เห็นรูปก็จะมี คือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆ เนี่ยธรรมที่เกิดจากตาก็จะมี เมื่อหูได้ยินเสียงธรรมที่เกิดจากเสียง คือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็จะมี อันเนี้ยธรรมที่เรียกว่ามีหูเป็นเหตุ และเหตุที่มีที่มาจากธรรมเหตุที่มาจาก จากหูนั่นแหละก็คือธรรมข้อต่อไปคือพอใจไม่พอใจ เห็นธรรมที่เป็นเหตุและรู้เหตุที่เป็นธรรมที่มาจากเหตุ อันนี้แหละเป็นธรรมะที่พระเจ้าทรงตรัสรู้อย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อญาติโยมเห็นธรรมบทนี้ อย่างจริงแล้วพระองค์ก็จะเห็นพระพุทธเจ้า พระเจ้านั่งก็เห็นจิตเป็นอย่างนี้ จิตนี้บางครั้งก็ไปเกาะที่ที่ตาที่รูปถึงแม้จะหลับตา ก็อาจจะไปเกาะเรื่องมโนคือจิต จิตใจ หรือไปเกาะลมหรือไปเกาะกลิ่นหรือไปเกาะเสียง มันมีข้างมันอย่างนี้นะ จนถึงขนาดพุทธเจ้าว่าวิญญาณทิฏฐิ ทิฏฐิแปลว่าที่ตั้งวิญญาณคือจิตมโนจิตมโนวิญญาณเนี่ย ไปตั้งอยู่สี่ฐาน คือหนึ่ง ไปเกาะที่รูปรูปก็คือตัวเราก้อนใหญ่ๆนี่แหละซึ่งมีดินน้ำไฟลม ปรุงกันอยู่เนี่ย ไปเกาะที่เวทนา วิญญาณเดี๋ยวนี้นะบางทีก็ไปเกาะที่เวทนาอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆ บางทีก็ไปเกาะที่สัญญาความจำได้ไม่รู้ บางทีก็ไปเกาะที่สังขารการปรุงแต่ง วิญญาณไปตั้งไปเกาะอยู่ก็ไปเกาะไปตั้งอยู่สี่ฐานนี้ อันเนี้ยพระองค์ทรงว่านี่ก็เห็นธรรมพระเจ้าก็เห็นอย่างนี้ จิตมโนวิญญาณไปเกาะก็ไปเกาะอยู่สี่ฐานนี้ นะ ไม่เกาะเลยนี้ถ้าศึกษาให้ดีก็จะเห็นอย่างนี้พุทธเจ้าก็จะเห็นอย่างนี้ ญาติโยมทั้งหลายเมื่อนั่งสมาธิเมื่อเจริญ สมถภาวนาดีก็จะเห็นอย่างนี้อันนี้เรียกว่า เห็นธรรมก็เห็นพระพุทธเจ้ารู้เลยว่าพระพุทธเจ้าสมัยตอนที่เป็นมนุษย์ มีตัวตนอยู่ก็เห็นอย่างเหล่านี้อย่างเงี้ย หรือโยมนั่งสมาธิพอเริ่มให้ สั่งจิตหน่อยให้อยู่กับลมอยู่กับกาย สั่งไปพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หลุดไปอดีตบ้างหลุดไปอนาคตบ้าง หลุดไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็เป็นอย่างนี้แหละ พระเจ้าก็ต้องเห็นอย่างนี้แหละอย่างเงี้ยอย่างนี้เรียกว่าเห็นธรรมแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้า ในรูปแบบของธรรมะ อิทัปปัจจยตาและปฏิสมุปบาททั้งสายเกิดสายดับเนี่ย สายเกิดถ้ามันมีเกิดมันก็จะเกิดไปจนสุดสาย สุดสายของสายเกิดคือแก่ตาย เศร้าโศกเสียใจร่ำไรลำพันธ์ อันนี้คือสุดสายของ การเกิด ถ้าสุดสายของการไม่เกิดก็คือถ้าไม่มีเกิด ไม่มีเกิดก็แก่ตายก็ไม่มีเศร้าโศกเสียใจก็ไม่มี อันเนี้ยคือเป็นเรื่องของ ธรรม นะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา เป็นอย่างนี้นะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีทั้งหมดสิบสองท่านด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายตามรู้ตามเห็นอย่างนี้นะ เมื่อเรานั่งอยู่กับลม เดี๋ยวมันก็หลุดเดี๋ยวมันก็อยู่กับลมมันก็เป็นอย่างนี้ พระเจ้าก็เห็นอย่างนี้ไม่เห็นอย่างนี้แหละอันเนี้ยเห็นจิตของพระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างเรานี้ แล้วเราก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่เมื่อเราฝึกบ่อยๆฝึกจนชำนาญ ทำยังไงให้อนุมานหรืออุปมาเหมือน <coughs> จับไก่ไว้ในกำมือ จับลูกไก่นะครับ การเจริญลมเนี่ย เมื่อเราบีบแน่นมันอึดอัดอาจไก่ก็จะตายนะ แต่ถ้าเราจับหลวมไก่ก็จะหลุดออกไป พระองค์ทรงตรัสว่าทำยังไงให้จับพอดีไก่ก็ไม่ตาย ไก่ก็ไม่หลุดด้วย นั่นแหละให้พิจารณาใช้ลมหายใจเข้าหายใจออกเหมือน การจับลูกไก่ไว้ในกำมือแล้วก็ไม่ตายด้วยนะ อันนี้คือฝึก แล้วหาวิธีนะ ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา ขอให้ท่านเป็นผู้เจริญในธรรมและเห็นธรรมไปเรื่อยๆบ่อยๆผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ ขอโมทนาขอเจริญพร